สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องวันนี้ลุยหน้างาน3ไร่นะครับ ก็เป็นหน้างานติดบ้านครับ ก็ มาทำตอนค่ำๆครับ พอได้ค่าน้ำมันไปต่อนะครับพอได้ปลูกอ้อยพรุ่งนี้ครับ3ไร่ครับ ก็ นี่ครับเนื้อที่ครับ ก็ผมก็มาทัน เหลือประมาณ1ไร่นี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องทำงานตอนค่ำครับ ไม่รู้ว่าย้อนแสงไหมครับแต่ว่า ก็ทำงานตอนค่ำนะพี่น้องถ้าย้อนแสงก็ขออภัยไว้หน้าล่วงหน้าด้วยนะครับ เพราะว่าก็ อยากมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ แปลงนี้ คูโบต้ามาไถแล้วนะพี่น้องไถไม่ได้ครับ คูโบต้า8595ครับมาไถครับไถไม่ได้ครับ เสียมืดเลย มาไถครับ ไถได้ครับก็เลยไถครับ รอยคูโบต้าครับฝั่งนู้นครับรอยไถไว้ครับไถไม่ได้ครับ เสียมืดก็เลยลองมาไถดูครับ ไถได้ก็จัดเลยครับ ก็เสี่ยงอยู่นะครับ เพราะหน้างานนี้ก็ อยู่ติดทุ่งนานะพี่น้องข้าวยังไม่ทันได้เกี่ยวเลยครับ ก็ถือว่าเป็นหน้างานที่ เสี่ยงอยู่ครับ หน้างานที่สบายแบบนี้ไม่โลกแบบนี้ก็เจ็บให้หมดครับ อะไรละ500 450ก็จัดอย่างเดียวครับ หน้างานลุกๆเรายังกินมาแล้วครับหน้างานที่ไม่ลุกแบบนี้ก็จัดเลยครับ ก็งานมีทุกวันนะครับ ปลูกอ้อยแล้วก็ไถ1,300 1,700นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่งานปลูกอ้อยนะพี่น้อง ลง1,300แล้วก็1,700แล้วก็ปลูกอ้อยครับ มีมาทุกวันเลยนะครับ วันนี้น่าจะจบไปอยู่ที่ 2-3 แปลงนี่แหละครับ เพราะว่าหน้างานมีทุกวันครับ โอ้เข้าดีพี่น้องเข้าดี เดินถ่ายใกล้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็มีฝุ่นนะพี่น้อง ฝุ่นจากรอยที่ โอ้ไถได้เฉยเลยพี่น้อง ฝุ่นจากรอยไฟไหม้นะพี่น้อง แดดรอบบ่ายครับโอ้ โอ้ฝุ่นเยอะนะพี่น้อง ขออภัยไว้หน้าล่วงหน้าด้วยนะครับถ้าเดินไถใกล้ๆไม่ได้ครับ ฝุ่นเยอะมากครับ ฝุ่นจากรอย ไฟนะพี่น้องจุดไฟครับดูเดี๋ยว มีแต่ฝุ่นครับ งานแบบนี้ก็ถือว่าคิดง่ายอยู่นะพี่น้อง ไร่ละ450 500นี่ก็พอไปได้นะพี่น้องพอไถได้ครับ ไถได้ก็ไถไปเลยครับ ไม่เรียกงานไม่ยากจนครับ ก็มีทุกวันนะพี่น้องหน้างานแบบนี้ อยู่ที่เราจะ ขี้เกียจทำไหมครับ มีทุกวันเลยนะครับหน้างาน ตอนนี้ครับเพราะว่าอ้อยก็ราคาดีครับปีนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่อ้อยแหละพี่น้อง แต่ว่ามันนี่น่าจะหยุดปลูกแล้วครับ แถวบ้านผมนี่ มันราคาตกนะพี่น้อง ตกมากๆครับ ตกจนไม่ได้ค่าปุ๋ยคืนเลยนะครับ ก็หยุดปลูกแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่อ้อยแล้วครับ ใช้คำว่า80%เลยนะปีนี้ เป็นอ้อยหมดเลยนะปีนี้ครับ80%ก็เป็นอ้อยครับ เพราะว่ามันราคาไม่ดีครับ คลิป1,300แบบนี้ก็ เห็นคอมเมนต์ ว่าบางท่านก็ว่าได้แพงบางท่านก็ว่าได้ถูกครับ ก็อยู่ที่หน้างานแต่ละบ้านครับมันก็ ถ้าจะเพิ่มค่าไถอีกก็บางท่านก็ไม่จ้างนะพี่น้อง เจ้าของที่อยู่ได้เราก็อยู่ได้นะพี่น้อง ผมว่าราคา500นี่ก็พออยู่ได้แล้วนะพี่น้อง พอไถได้ครับ ไม่ถูกจนเกินไปและไม่แพงจนเกินไปครับ พอไปได้ครับ แรงดีเอาการเลยนะพี่น้อง รอบเครื่องต่ำๆครับ กระต่ายหนึ่งนะพี่น้อง หรือไฮหนึ่งครับโอ้ ใช้ได้สบายเลยครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ทั้งในเพจทั้งใน YouTube ครับที่กดติดตามให้ครับก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ ไม่มีพวกท่านก็ไม่มีผมวันนี้หรอกครับ ก็ อาศัยพี่น้องดูยอดวิวให้แล้วพี่น้องพอได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังรับชมให้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ